วันนี้พามาดู Honda WRV รุ่น SV สีเงิน Stellar Diamond มุกค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 799,000 ยังไม่รวมค่าสีนะคะสำหรับสีเงิน Stellar Diamond มุกเพิ่มเงินที่ 6,000 บาทค่ะ ตอนนี้เราจัดโปรนะคะ ถือมาในวันออกรถเพียง 8,500 บาท เป็นเจ้าของ Honda WRV ไปได้เลยค่ะ พามาชมลายล้อแม็กค่ะ เป็นขอบ 16 ค่ะ สีเงิน Stellar มุกสวยมากเลยค่ะ สีนี้ได้รับความนิยมมากเลยสำหรับลูกค้า บางท่านที่ชอบสีเงินหรือบางท่านจะชอบสีขาวหรือสีดำสีเทามีให้เลือกนะคะ สนใจรุ่นไหนสามารถทักไลน์มาสั่งจองได้นะคะ หรือทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ หรือติดต่อมาที่ 081-933-8585 นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านในกันค่ะ ค่ะ พามาชมด้านหน้าก่อนนะคะ เอาละเปิดประตูเข้ามาชมกันเลยค่ะ เรามารีวิวกันแบบชัดๆเต็มๆเลย หรือลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะให้รีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถทักมาได้นะคะ อันนี้แผงประตูคอนโซลหน้าตัดด้วยขอบโครเมียมสีเงินสวยมากเลยดูหรูหรามาก มาพร้อมช่องเสียบ USB 2 ช่องนะคะ แล้วก็มี power outlet ด้วย เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับด้ายสีน้ำเงินค่ะ พร้อมด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังและก็ตัดด้วยด้ายสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ พามาชมห้องโดยสารด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพับเบาะให้ชมกันนะคะ ว่าสามารถพับเบาะได้แล้วก็สามารถวางของได้เยอะมากเลยจริงๆค่ะสำหรับ WRV จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 ถือมาในวันออกรถ 8,500 บาทค่ะ โปรพิเศษทักมาที่หนู Honda ป้ายแดงได้เลยค่ะ พามาชมห้องโดยสารด้านหลังค่ะ นี่ค่ะบรรจุของได้เยอะมาก เดี๋ยวพามาชมด้านข้างค่ะ นี่เรามีเปิดไฟท้ายไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องปิดฝากระโปรงท้ายเพื่อจะชมความสวยงามของด้านหลังแบบเต็มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ WRV รุ่น SV คันนี้เป็นสีเงิน Stellar Diamond มุกนะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ถือมาวันออกรถเพียง 8,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ พามาชมไฟหน้ากันค่ะ อันนี้เราเปิดไฟไว้นะคะ สวยมากเลย สวยสปอร์ตค่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว บรรทุกสัมภาระได้เยอะด้วยนะคะ สนใจทักมาได้ อย่าลืมกดติดตามช่องของหนู Honda ป้ายแดงด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ แรงม้า 121 แรงม้านะคะ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ